กราบสวัสดีครับวันนี้ก็จะพบกับลุงหนวด ID Game อีกเช่นเคยนะครับผม เอานี้มีรหัส RV ID ที่ 30 มาปล่อยกันแล้วนะครับ ID 30 นี้ผมปล่อยในราคาอยู่ที่ 200 บาทนะครับ 200 บาทท่านได้อะไรบ้างนะครับรหัสนี้กันเลยนะครับผม แต่บอกก่อนนะครับรหัสนี้ใครชอบเล่นสายแท้งดูรหัสนี้ให้จบนะครับผม รหัสนี้ก็จะเป็น19นะครับเล่นมาทั้งหมด 100 ครั้งนะครับอัตราการชนะ 65% นะครับผมฮีโร่13 skin 2 และปัจจุบันอยู่ที่ rank Gold 3นะครับผม ส่วนเรื่องสกอร์ผู้เล่นเต็ม100นะครับ ส่วนเรื่องการแข่งขันเล่นหมดจับดับมาก็ 63 ครั้ง AP ของทีมก็ 21 MP ของผู้แพ้ก็ 9 ครั้งนะครับผม ส่วนฮีโร่หลักที่หาได้เล่นนะครับ ก็จะมียอน มีตัวไฟ มีตัวทราย มีช้างนา แมงกาน่า โอมา เฟนนิกาลีกิลดอมีนาทาร่านะครับผม ส่วนประวัติในการเล่นของหลักนี้นะครับ ก็จะมีแพ้มีชนะตามสไตล์เกมเลยนะครับผม สำหรับฮีโร่ทั้งหมดขนาดนี้นะครับ13ฮีโร่มีฮีโร่อะไรบ้าง ฮีโร่ทั้งหมดขนาดนี้นะครับ กาลี ยอน ช้างนา โอมา แมงกาน่า มีน่า ตัวทราย เฟนนิส แวเลซิ่ง ทาร่านะครับผม สำหรับคนชอบแท้งก็ ควรจัดเลยถัดนี้ มีแท้งทั้งหมดก็ประมาณ 4-5 ตัวนะครับ skin ของหลักนี้นะครับผม เรื่อง skin ของหลักนี้นะครับ ก็จะมี skin ของ แวเลซิ่งกับ skin เทนนะครับผม เราไปดูในเรื่องของ rune รหัสนี้กันเลยดีกว่า rune รหัสนี้ก็จะเป็น rune ออกแนวสายตรงนะครับผม แต่ก็ไม่ตรงเท่าไหร่นะครับ มีเป็น rune 37นะครับ ถ้าท่านใดซื้อไปอยากปั้นให้เป็นสายแท้งโดยตรงก็ ดูเงินแล้วครับ ดูทองมีรหัสนี้มีทองให้ท่านอยู่ 10,000 เหรียญนะครับ สามารถเอาไปซื้อ rune แล้วก็มาจัด ให้พลังชีวิตเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยท่านก็จัดให้ตรงสายที่ท่านชอบ หรือว่าจะไปจัดสายที่ว่าท่านชอบเล่นสาย fighter สาย mage สายอะไรก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับผม เราไปดูเรื่องของกระเป๋าฐานนี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ กดผิดพอดี กระเป๋าฐานนี้ครับ ก็จะมีชิ้นส่วน skin 10 ชิ้นส่วนฮีโร่5แล้วก็มีบัตร มี SP แล้วก็คูณ2วัน 3 วันอีก1ใบนะครับ แล้วมีโล่เช่าบางส่วนมี rune ให้บางส่วนนะครับผม อย่างที่บอกครับรหัสนี้ผมขายในราคาอยู่ที่ 200 บาทนะครับ หากใครสนใจโทรมาทักเฟซทักไลน์หรือว่าทักแฟนเพจเรามาได้เลยนะครับ ข้อมูลทั้งหมดผมใส่ไว้ในใต้ล่างคลิปแล้วนะครับอย่างที่บอกแล้วครับรหัสนี้สำหรับคนที่ชอบเล่นแท้งนะเป็นสายชอบรับตีนให้เพื่อนนะครับ ก็ควรจัดรหัสนี้ไปปั้นต่อให้สวยงามกันเลยนะครับผม ผมขอกราบตัวลาก่อนนะครับ RVID ที่ 30 ขอบคุณครับผม